สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบวกท่านนะครับชวนท่านฟัง m i n o w i n i Wisdom ครับ ที่ยังคงได้ข้อมูลจากบทสัมภาษณ์นะครับ พี่มาร์คให้สัมภาษณ์กับ Alpha Mind Podcast นะฮะ Reverse Factor Modeling ลอกสูตรจากผู้ชนะ เพื่อให้ชนะเหมือนเขา นี่เป็นประเด็นที่อยากจะเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ Reverse Factor Modeling สูตรจากผู้ชนะ พี่มาร์คบอกว่า mindset เนี่ยคือการจัดการกับอารมณ์ และความคิดของเรานะฮะ เพราะว่าการเทรดนั้น คุณจะต้องเผชิญกับอารมณ์หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโลภ ความสงสัยและความมั่นใจเกินไป ทั้งหมดนี้แหละทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ ถ้าคุณควบคุมไม่ได้นะ ถ้าคุณควบคุมความโลภ ความกลัว ความสงสัย ความมั่นใจเกินไปไม่ได้นะ คุณสามารถตัดสินใจผิดพลาดได้ เขายังพูดถึงหนังสือล่าสุดของเขาคือ Mindset Secret for Winning ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เขียนมาเนี่ยสำหรับนักเทรดโดยเฉพาะนะครับ แต่ไอเดียจากเล่มนั้นเนี่ยสามารถ apply ใช้กับการเทรดได้นะ และยังคงใช้ได้กับการกีฬาหรือธุรกิจระดับสูงครับ เพราะว่าเขานั้นได้ทำงานร่วมกับโค้ชโอลิมปิก นักกีฬา MLB NFL แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงครับ และเขาสังเกตเห็นว่าผู้ชนะในทุกวงการจะมีจุดร่วมที่เหมือนกันครับ นั่นคือพวกเขามีวิธีคิดที่แตกต่าง และรู้ว่าควรโฟกัสกับอะไรครับ พี่มาร์คยกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ Reverse Factor Modeling ครับ Reverse Factor Modeling นั้นแตกต่างจาก Backtest นะครับ คือมันมีเรียกว่าการ Backtest บ้างแหละแต่ว่า Reverse Factor Modeling นั้นเป็น Backtest ที่สามารถทำให้คุณเป็นผู้ชนะได้ครับ การ Backtest นั้นเป็นแค่การทดลองสูตรทุกอย่างกับข้อมูลในอดีตครับ จนกว่าจะหากลยุทธ์ที่ดูเหมือนจะชนะ แต่กลยุทธ์นั้นปีหน้าอาจจะไม่ work ก็ได้นะ นี่ฮะ Backtest หากลยุทธ์ที่ดูเหมือนจะชนะ แต่อนาคตอาจจะไม่ชนะก็ได้ แตกต่างจาก Reverse Factor Modeling ครับ เป็นการศึกษากลุ่มผู้ชนะตัวจริงครับ เพื่อหาว่าพวกเขามีจุดร่วมอะไรบ้าง แล้วเอามาเป็นต้นแบบครับ ยกอย่างเช่น ถ้าเราไปศึกษานักกีฬาโอลิมปิกนะฮะ 50 ปีที่ผ่านมานะ พบว่า 92% ของผู้ชนะเหรียญทองนะครับ กินอาหารแบบเดียวกัน ฝึกแบบเดียวกันหรือมี mindset แบบเดียวกัน นี่แหละครับ กินอาหารแบบเดียวกัน ฝึกแบบเดียวกัน หรือมี mindset เดียวกันนั่นแหละ คือตัวแปรสำคัญครับ ที่เราควรทำตามครับ ถ้าเราฝึกแบบเดียวกัน ถ้าเรามี mindset แบบเดียวกัน แน่นอนว่าเราก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้เหมือนเขานี่แหละ Reverse Factor Modeling ครับ พี่มาร์คใช้หลักการเนี้ย ทั้งในชีวิตและการเทรดครับ เขาศึกษา หุ้นที่สร้างผลตอบแทนมหาศาลในประวัติศาสตร์ครับ เพื่อหาว่า เฮ้ย big winner เหล่านั้นน่ะ หุ้นแชมป์เหล่านั้นน่ะ มันมีพฤติกรรมอย่างไร มีลักษณะอย่างไรครับ แล้วใช้มันเป็นต้นแบบครับ เป็นแม่แบบในการเลือกหุ้นครับ นี่ครับ ผู้ชนะ ถ้าคุณมันให้ผมนึกถึงคำพูดของปู่โอนิวนะ ถ้าคุณอยากได้หุ้นผู้ชนะในอนาคต จงศึกษา หุ้นผู้ชนะในอดีตครับ เพราะว่า มันจะทำตัวซ้ำๆ อันนี้ผมเห็นด้วย 100% นะ ผมเพิ่งเข้าสู่วงการเทรดหุ้นอเมริกาครับ ได้ 3 เดือนแล้ว ขึ้นเดือนที่ 4 นะ เพราะว่า โอ้โห หุ้นอเมริกานี่มันเป็นเกมที่ advance จริง แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากครับ เป็นเกมที่ผมน่าจะลงเล่นนานแล้ว <laughs> บทเรียนที่ดีมากครับสำหรับ เนี่ยเป็นการยืนยันสิ่งที่พี่มาของนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนมหาศาลนะครับ อยากได้หุ้นรอบใหญ่นะ อยากได้หุ้นรอบใหญ่ในอนาคตเนี่ย หุ้น 100% แล้วกัน ถ้าคุณอยากได้หุ้นกำไร 100% ในอนาคตจงศึกษาหุ้นที่วิ่ง 100% ในอดีตครับ แล้วคุณจะรู้ว่า มันทำตัวยังไง มันมีพฤติกรรมยังไงครับ มันเคารพเส้นค่าเฉลี่ยเส้นไหน มันสร้างฐานราคายังไง มันมีวอลลุ่มยังไงครับ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆฮะ กราฟคล้ายกันครับ แต่เปลี่ยนแค่ชื่อหุ้นครับ นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอแล้ว โอ้โหเนี่ยฮะ ทางสว่างเลย โอ้โห การปั้นพอร์ต 100% ผมเป็นไปได้แน่นอนครับ เพราะว่านี่แหละ ฉันรู้แล้วว่าเกมนี้เล่นยังไง นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอและผมค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะ ผมมีคอร์สเรื่องนี้อยู่นะ คอร์ส อะไรวะจำชื่อไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ดูใต้คลิปแล้วกัน ผมมีลิงก์อยู่ครับ ต่อมาครับ awareness ครับ awareness เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ mindset ถูกต้องนะ พี่แม็กเน้นว่า awareness เนี่ยคือการตระหนักรู้ครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด awareness คือการรู้ว่าคุณคิดอะไร รู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรตอนเทรดครับ มันคล้ายกับวิปัสสนานะคำนี้นะ awareness ตระหนักรู้ตัวเองครับ มีสติครับ แล้วก็ติดตามความคิดตัวเองครับ พอมี awareness แล้วฮะ ต้องตั้งเจตนาครับ เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรผิด คุณต้องตั้งเป้าว่าจะพัฒนาอย่างไร จากนั้นครับวิเคราะห์หลังการเทรดครับ ดูย้อนหลังว่าการตัดสินใจของคุณนั้นมาจากข้อมูลหรืออารมณ์ครับสุดท้าย จดบันทึกอารมณ์ครับ พี่มาร์คแนะนำให้เราบันทึกทั้งจุดเข้าจุดออกและอารมณ์เวลานั้นครับนี่ครับนี่เป็นการ awareness ที่ถูกต้องสำหรับการเทรดครับ วิเคราะห์ตัวเองครับ บันทึกครับแล้วคุณจะเห็นว่าตกลงเนี่ย คุณมี ความรู้สึกความคิดยังไงอะไรทำให้คุณผิดพลาดนะเพราะว่าอะไรครับความกลัวความโลภความสงสัยและความมั่นใจเกินไปนั้นมันเป็น อารมณ์ที่เขาเรียกว่าภาษาพุทธจิตละเอียดนะ ตามไม่ทันหรอกมัน มาไวมากครับถ้าคุณอยากจะรู้ และจะจับมันให้ทันนั้นคุณต้อง มี awareness ครับ ตั้งเจตนาครับนะฮะวิเคราะห์หลังการเทรดและจดบันทึกอารมณ์ครับ เขาเล่าว่านะเมื่อ 35-40 ปีก่อนนั้น ถ้าใครเทรดสวนกับสิ่งที่เขาทำนะฮะจะได้กำไร เพราะตอนนั้นน่ะ สัญชาตญาณเขาผิดบ่อยมากครับ แต่หลังจากที่เขาฝึกฝนและสร้าง awareness มาหลายปีนะปัจจุบันนั้น สัญชาตญาณเขาแม่นยำมากขึ้นครับเป็นสัญชาตญาณเซียนครับนี่ฮะ สัญชาตเซียนมาจากอะไรครับมาจากการเนี่ย ศึกษาครับศึกษาเรียนรู้ ง่ายๆนะผมว่าเนี่ย Reverse Factor Modeling ช่วยได้นะอันนี้ผมเอามาจากคนหนึ่งแล้วกันจะได้มีการแบบสนับสนุนกันคือโคลาเมกี้ โคลาเมกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ปั้นพอร์ตโตระดับ 100% เป็นเรื่องธรรมดานะฮะอยากได้ <laughs> อยากถึงจุดนั้นจริงนะเขาบอกว่า กว่าที่เขาจะปั้นพอร์ตโตระดับ 10,000% นะระดับปี 100% เสีย 2 3 400% นะเขาบอกว่าเขาศึกษากราฟเป็นพันๆกราฟ ทุกสุดสัปดาห์นะฮะเขาบอกเลยว่านะในช่วงแรกๆนะ อย่าทำอย่างอื่นครับ อย่าไปเอื้อเหอลอยชายครับแต่จงมุ่งมั่น หมกมุ่นกับการศึกษากราฟผู้ชนะอย่างน้อย 1,000 กราฟเป็นพันกราฟครับ เกมเนี้ยคุณต้องทำงานหนักครับ ถ้าคุณไม่ทำงานหนักมากพอนะผลงานคุณก็จะธรรมดาครับนี่เป็นสิ่งที่สามารถสร้างสัญญาเซียนได้ครับ สร้างสัญญาเซียนด้วยการ ศึกษาหุ้นผู้ชนะ ซ้ำๆย้ำๆและเป็นพันๆครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะครับ เริ่มต้นจากการ Reverse Factor Modeling ครับ ศึกษาหุ้นผู้ชนะอดีตครับว่ามันมีลักษณะอย่างไรครับผมจะมีเป็นโมเดลนะ model book ฮะปริ้นเอาไว้เก็บไว้ดูครับแล้วก็วันๆว่างๆก็เอามาดูดิมันมีพฤติกรรมยังไงนะ จำเก็บเข้าไว้ในสมองจะได้เป็น สัญญาณเซียนครับจากนั้นก็มีการ ศึกษาครับเรียนรู้ลงสนามจริง บันทึกการเทรด ทำไปเรื่อยครับ ไม่มีใครหรอกที่เข้ามาแล้วโอ้โห เปิดกราฟ ผู้ชนะดูวันเดียวเนี่ยแล้วก็ จำได้ทั้งชาติไม่มีทางครับ <laughs> ทำซ้ำๆสะสมสมองเราเนี่ย มันจะจำในสิ่งที่ impact ต่อความอยู่รอด จำสิ่งที่มันประทับใจจริงๆครับ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องพวกกราฟผู้ชนะเนี่ยมันไม่ประทับใจหรอกมันก็เป็นข้อมูลที่ซ้ำๆย้ำๆนะคุณจำเป็นต้องมีการสะสมเก็บสะสมไปด้วยครับให้เวลาตัวเองครับในการสะสม awareness ครับสะสม ความทรงจำเกี่ยวกับผู้ชนะถ้าคุณทำมากพอแล้ววันหนึ่งครับดอกผลจะทำให้คุณนั้นมีผลงานที่โดดเด่นได้เองครับทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ